สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วกับเอเลดี้ผีแดงนะคะ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด เนาะ นัดชิงแชมป์ เอฟ เอ คัพก็เพิ่งผ่านพ้นไปนะคะ แฟนผีอย่างเราก็ชื่นมื่นนะคะ ใส่เสื้อแดงออกไปเดินกันตามห้างร้านอะไรใดๆนะคะ ประกาศศักดาของความเป็นแชมป์ เอฟ เอ คัพเนาะ สำหรับรอบข่าวในช่วงของวันพุธที่ผ่านมาเนี่ย แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด นะคะ โดย Ineos เนี่ยก็ได้มีการส่งอีเมลถึงทีมงานสตาฟใดๆนะคะ พนักงานของ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด เนี่ยว่าคุณมีเวลา หนึ่ง สัปดาห์นะในการตัดสินใจให้สมัครใจลาออกนะ ซึ่งมันก็ชัดเจนเลยนะคะว่ามันเป็นขั้นตอนในการที่จะ ลดค่าใช้จ่ายนะเพราะว่าสื่อเขาก็รายงานมาว่าจำนวนพนักงานของ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด เนี่ยมีเยอะจริงๆนะคะ ปรับลดค่าใช้จ่ายในส่วนของพนักงานนะ เพราะว่าตอนนี้การเงินยูไนเต็ดชนเพดานแล้วไง แล้วสำหรับใครนะคะที่ทำงานอยู่แบบ work from home หรืออยู่ทำงานนอกออฟฟิศอะไรแบบนี้ ก็จะเรียกกลับมาทำงาน ในออฟฟิศให้หมดนะคะ เข้ามาเห็นหน้ากัน เข้ามาจอยกันอะไรแบบนี้นะ อืม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งมาตรการนะคะ ที่ทาง Ineos เนี่ยกำลังเริ่มต้นในการที่จะควบคุมค่าใช้จ่าย อย่างที่พวกเราทุกคนทราบๆกันนะคะว่าพอจบฤดูกาลนี้นักเตะที่ย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดแน่ๆแล้วก็มีสองคนนะคะ นั่นก็คือราฟาเอลวารานแล้วก็อองโตนี่มาร์กซิยาลนะ การที่เราไม่ได้เซ็นสัญญากับทั้งราฟาเอลวารานแล้วก็มาร์กซิยาลต่อเนี่ย อันนี้ก็จะทำให้สโมสรนะคะประหยัดค่าเหนื่อยตรงนี้ไปได้เนี่ยประมาณ เจ็ดแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะคะสำหรับการปล่อยนักเตะสองคนนี้ออกไป ทีนี้พอราฟาเอลวารานกับอองโตนี่มาร์กซิยาลออกไปแล้วเนี่ยก็มีการคาดการณ์กันแหละนะคะ คนต่อไปที่น่าจะถูกปล่อยออกจากสโมสรนะนะก็น่าจะเป็นพี่บ่าวของเรานะคะคาเซมิโร่ตั้งแต่ช่วงแต่ปีใหม่มาปีนี้คาเซมิโร่จะมีข่าวเชื่อมโยงกับซาอุดิโปรลีกตลอดเลยนะคะโดยนักข่าวเขารายงานว่าคาเซมิโร่เนี่ยยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรแต่มีอัลนาเซอร์เนี่ยที่เข้ามาพูดคุยแล้วก็อยากให้เขาเนี่ยได้มีการพบปะพูดคุยกับคริสเตียโนโรนัลโดรายงานบอกว่าคาเซมิโร่เนี่ยรู้ดีนะว่าอนาคตของตัวเองเนี่ย อาจจะต้องไปจบอยู่แถวๆเนี่ยแหละซาอุดินะเพียงแต่ว่าก่อนที่เขาจะตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่นะคะเขาจะรอรับฟังแผนงานของแมนยูไนเต็ดก่อนนะว่าเขายังมีความสำคัญอยู่ไหมยูไนเต็ดยังต้องการเขาอีกไหมอะไรแบบนี้นะคะและสำหรับนักบอลที่มีรายชื่อติดทีมชาติอังกฤษนะคะอย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยจบฤดูกาลนี้ไม่ได้ไปพักผ่อนไป workation ใดๆแบบนักเตะคนอื่นนะเพราะว่าเขาเนี่ยใช้เวลาช่วงนี้ฟิตซ้อมนะคะฟื้นฟูสภาพร่างกายเพื่อที่จะกลับมาลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษนะโดยที่ทั้งแฮร์รี่แม็กไกวร์แล้วก็ลุคชอเนี่ยตอนนี้กำลังซุ่มฟื้นฟูสภาพร่างกายอย่างเต็มที่เพื่อที่จะไปเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษในฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่มากันที่คนนี้มากนะคะ นักเตะที่แฟนบอลเอาใจช่วยเหลือเกินนะคะดอนนี่ฟันเดเบกมีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยได้รับข้อเสนอนะคะประมาณ สิบห้า ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อดอนนี่ฟันเดเบกนะคะจากซาอุดิโปรลีกนี่แหละ แต่เจ้าตัวเนี่ยเขาโฟกัสที่จะ เล่นบอลในยุโรปเท่านั้น โดยก่อนหน้านี้นะคะ ดอนนี่ ฟานเดอเบกเนี่ยถูกปล่อยยืมตัวไปให้กับไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตนะ แล้วก็ตอนนี้ส่งกลับมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนะคะ จริงๆ ตอนนี้เนี่ยก็ไปมีปัญหาอาการบาดเจ็บที่แฟรงก์เฟิร์ตเหมือนกันนะคะ ก็ทำให้ออปชันในการซื้อขาดเนี่ยมันไม่เกิดขึ้น มีรายงานว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ค่ะ ให้ความสนใจในตัวเมสันกรีนวูดนะ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยถูกปล่อยยืมตัวให้กับเกตาเฟ่ไปนะคะ แล้วก็ตอนนี้จบฤดูกาลแล้วนะคะ ก็มีการโพสต์อำลาโพสต์ขอบคุณแฟนบอลเกตาเฟ่อะไรกันไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็มีข่าวว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยให้ความสนใจเนาะ แล้วก็กำลังพิจารณาแล้วก็อาจจะมีการตัดสินใจเกี่ยวกับตัวของเมสันกรีนวูดเนี่ยหลังเกมรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับเรอัลมาดริดในวันเสาร์นี้ ในส่วนของเมสันกรีนวูดเนี่ยเอาจริงๆมีสโมสรหลายๆที่เลยนะหลายๆลีกเนี่ยให้ความสนใจนะคะ ก็จะมีข่าวเชื่อมโยงมาเรื่อยๆ แต่ในส่วนของแฟนบอลชาวไทยเนี่ยโอ้โหอยากให้น้องไม้เขียวเนี่ยกลับมาเล่นให้กับทีมมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราคงต้องติดตามเขาว่าเจ้าไม้เขียวนี่จะมีโอกาสกลับมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกหรือเปล่านะคะ มีรายงานข่าวนะคะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองนะคะ ตอนนี้ก็กำลังมองหาความเป็นไปได้ที่จะเซ็นสัญญากับมาริโอเอเมโซจากแอตเลติโกมาดริดแบบไร้ค่าตัว ซึ่งเอเมโซคนนี้นะคะเป็นเซนเตอร์ฝั่งซ้ายที่สามารถเล่นแบ็กซ้ายได้ด้วยเช่นกันนะ และสัญญาของเขาก็จะหมดในปลายเดือนมิถุนายนนี้ นอกจากนี้นะคะแมนยูก็ยังสนใจที่จะเซ็นสัญญากับเจอราร์ดแบนเวตด้วยนะคะ เพราะตอนนี้กองหลังของแมนยูเนี่ยเป็นตำแหน่งที่สำคัญนะคะ เราปล่อยวารานไปแล้วแฮร์รี่ แม็กไกวร์กับลินเดเลิฟเนี่ยก็ยังไม่รู้จะเอายังไง จะปล่อยทั้งคู่ไหมหรือปล่อยคนใดคนหนึ่ง ซึ่งยังไงที่แน่ๆต้องหามาเสริมอยู่แล้วนะคะ และเขาเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งรายชื่อแหละที่กำลังมีการพูดคุยกัน รายงานระบุว่านะคะ อินออสเนี่ยตั้งใจที่จะเซ็นสัญญานักเตะกับสโมสรมากกว่าผู้จัดการทีมนะ เพราะว่า เขาจะวางระบบ แล้วก็วางทิศทางของสโมสรว่าจะเล่นบอลแบบไหนนะ โดยไม่สนว่าผู้จัดการทีมจะเป็นใครนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยต้องการให้ผู้จัดการทีมเนี่ยมีอำนาจน้อยลงในการตัดสินใจเรื่องการซื้อขายนักเตะนั่นแหละ ซึ่งเขาบอกตรงนี้มันเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่เขาวางเอาไว้ให้สโมสรในอนาคตเนาะ และอำนาจนะคะในการคัดสรรบุคลากรใดๆก่อนหน้านี้ของอีริกเทนฮากเนี่ยตรงนี้จะถูกลดบทบาทเลย ถ้าเกิดว่าอีริกเทนฮากนะยังได้ทำงานต่อในฐานะผู้จัดการทีม อำนาจตรงนี้จะถูกลดลงอย่างแน่นอนนะคะ ซึ่งถ้าอีริกเทนฮากรับไม่ได้เนี่ยก็อาจจะต้องแยกย้ายนะ อันนี้เราก็คงจะต้องรอติดตามกันนะคะสำหรับสถานการณ์ของอีริกเทนฮากนะ อัปเดตคร่าวๆกันประมาณนี้นะคะ เอมี Instagram Facebook TikTok YouTube Twitter นะคะ ภายใต้ชื่อ เลดี้ ผีแดงยังไงฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ถ้าเราเป็นเด็กผีเราคือเพื่อนกันค่ะ